สวัสดีครับ ผมก้าวลูกคุณพ่อเสริมทรัพย์จากสวนเกษตรเสริมทรัพย์ครับ วันนี้มาบอกวิธีการห่อพัสดุไง ไม่ให้หัก ไม่ให้ช้ำถึงมือลูกค้าปลอดภัยแน่นอนครับ นี่ครับ นี่ครับ มาดูวิธีการจัดส่งของทั้งสวนแล้วครับ ขั้นแรกเลยเราก็จะห่อถุงก็คือนี่ครับ เอาถุงมาห่อแล้วพันรอบต้น แล้วก็ผูกไม่ต้องแน่นมากนะครับ เอาให้พอดีกะน้ำไม่ไหลผ่าน เวลาถ้าสมมติว่า ต้นมันไปแฉะน้ำเราก็ห่อไว้เพื่อน้ำมันจะไม่ไหลผ่านออกมาจากถุง แล้วคราวนี้มันก็จะไม่ทำให้กล่องเสียหายหรือกล่องข้างๆเสียหายนะครับ แล้วก็ถ้ามีขี้ทงขี้เถ้ามันก็จะไม่หกออกมาครับ คราวนี้เราก็มาเรียงวิธีการเรียงผมสอนเบื้องต้นเลยครับ วิธีการเรียงก็คือนี่ สมมุติว่ากล่องอ่ะมันใหญ่เท่านี้ครับ แล้วถุงมันใหญ่มา เราก็จะเรียงได้แค่2ต้นถูกต้องไหมครับ เราจะพยายามไปฝืนมันเป็น3ไม่ได้ เดี๋ยวมันจะเสียทรง คราวนี้ พอชั้นต่อมานะครับ ก็ เรียงระหว่างกลาง นี่มันจะเป็นระหว่างกลาง ระหว่างกลางของ2ต้นแรกตรงนี้ พอมันเป็นระหว่างกลางปุ๊บ มันก็จะไม่ทับกิ่งอื่น มันก็จะไม่หักฮะ พอมันไม่หักปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ นี่เต็มที่ก็แถวหนึ่งก็ได้4ต้นนี่ประมาณนี้ครับ มันจะไม่หักพอเราเลี้ยงปุ๊บตั้งแต่ชั้นแรกเลย คราวนี้เรานำเชือกมาร้อยแบบนี้ครับ นี่ผมใช้เหล็กแบบนี้ มันเหมือนเข็มใหญ่อะเป็นเข็มเย็บกระสอบก็ได้ครับ อันนี้ผมตัดมา อันนี้ตัดมาจากการล่ม แล้วก็เชือกมาร้อยข้างในนี้ พอเชือกมาร้อยปุ๊บเราก็แทงเลย นี่แทงเข้ามาตามรู เวลาเราแทงให้ต่ำกว่าถุงหน่อย เพราะว่า ถ้าเราแทงเท่าถุงเนี่ยเวลาเราลึงไปล้างไปเนี่ย มันก็จะทำให้กล่องฉีก อันนี้ถ้าเราแทงต่ำกว่า ประมาณนี้ แทงต่ำกว่าแล้วเราดึงปุ๊บ นี่ อันนี้ฝั่งนี้ก็ให้ต่ำกว่าถุงนะครับ พอเราดึงมันก็จะตึง นี่ ตึงเสร็จปุ๊บเรามาผูกไว้ด้านล่าง นี่ครับ ผมก็จะมาผูกไว้ตรงหัวมุม เพื่ออะไร เพื่อให้เขาไม่ขยับ คือชุดนี้เขาจะไม่ขยับเลย เขาจะติดกับตัวกล่องด้านล่าง พอมีการกระแทกกระเทือกอะไรเนี่ยมันจะไม่ขยับออกมาครับ มันทำให้กิ่งด้านบนเนี่ยเขาไม่หัก ไม่ชนกับกล่องก็ไม่หัก โยนก็จะไม่หักอะไรเงี้ยครับ แต่ผมก็จะเขียนข้างกล่องไว้ว่าจะอย่าโยนนะเพราะมันเป็นต้นไม้อะไรเงี้ยครับ เป็นวิธีการทางสวนเลย ถ้าเกิดว่ามันไม่เต็มกล่อง ก็คือต้นไม้มันไม่เต็มกล่องทั้ง เนี่ยฮะอย่างสมมติอันนี้มันเต็มกล่อง เนี่ยครับเต็มกล่องพอดี ก็ไม่เป็นไร มันจะค้ำกันอยู่พอดี ถ้าไม่เต็มกล่องอีกทำยังไง ให้ดึงเชือกจากตรงนี้มา แล้วพันรอบนี้ เพื่อให้เขาติดกับกล่องข้างในด้านใน พอเขาติดกับด้านในปุ๊บเขาก็จะไม่ขยับเลย ก็เป็นทั้งแนวตั้งและแนวนอนจะไม่ขยับฮะลองนึกภาพดูนะฮะ วิธีการนี้ผมจำมาจากคุณพ่อเสริมทรัพย์สอนผมมา ใช้ได้ผล คุณแม่ค้าออนไลน์หลายๆท่านที่ เริ่มเข้ามาขายต้นไม้สอบถามกันมาหลายคนว่าห่อกันยังไง อันนี้เป็นสูตรของทางสวนเราเลยนำไปปรับใช้กันได้นะครับ วันนี้สวนเกษตรเสริมทรัพย์ขอขอบคุณลูกค้าและแม่ค้าทุกท่านที่ถามกันเข้ามาว่าห่อมีเทคนิคการห่อกันยังไง วันนี้ผมมาตอบให้แล้ว หากชื่นชอบคลิปที่มีความรู้แบบนี้ กดไลค์กดแชร์ สวนเกษตรเสริมทรัพย์ ขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ